กลับเข้ามาครับเอาละครับช่วงแรกผมถามกับเสแมวไปแล้วว่า แพทองธารชินวัตรถูกลือว่าหนี เป็นไปได้เสแมวบอกเป็นไปได้
ครับ ใช่ครับ
หรือจะยังไม่หนี
ครับ
เราก็ยังไม่ทราบ
ใช่ครับ
แต่ตามคิวอ่ะเขาบอกว่าเขาจะไปโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์นะอ่าอันนี้เราก็เชื่อเขาก่อน
ครับ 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 คือสิ่งเกิดเหตุที่มันเป็นกำหนดการขึ้นมาเนี่ย พอดีมันไม่มีการเรียกว่าเป็นขั้นเป็นตอนมา
ฮะ
อยู่ดีๆมันผุดขึ้นมา และการผุดขึ้นมาพอลงไปดูในรายละเอียดอ่ะ มันยังถูกตั้งคำถามอีกว่าเอ้ย ไอ้แบบภารกิจแบบเนี้ยมันต้องถึงระดับ นายกรัฐมนตรีด้วยหรืออย่างเงี้ย
จริงๆเขาบอกว่าเอาแค่ทูตการค้ายังพอเลยหรือเอาเต็มที่ก็ระดับอะไรนะเอกอัครราชทูตก็แล้วกันอ่า
เออ ก็ถูกต้องไง ใช่ ที่อยู่ที่นั่นก็ได้
ฮะ
ทำหน้าที่ไปหรือผู้แทนการค้าอะไรก็ว่าไปเท่านั้นละอืม
ฮะ อืม อ่า นะครับก็เป็นหน้าที่ของคนไทยแหละครับที่จะต้องตรวจสอบการบ้าน
ครับ นั่นแหละครับ
นายกรัฐมนตรีว่าใช้งบประมาณคุ้มไหมเพราะทุกคนตั้งคำถามไว้อย่างนี้
ถูกต้อง ใช่ครับ
ทีนี้วกกลับมา
ครับ
เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คนจับสัญญาณว่าเอ๊ะ ฝั่งของคุณทักษิณสู้ยิบตาอีกแล้วกกต.ออกหมายเรียก
ครับ ครับ
สิบคน
ครับ
คดีหัวสว
ครับ
ตัวตึงล้วนๆ
ใช่ครับ
สุภชัยโพสุณพินทรศรีสันพาง
ครับ ครับ
หรือจะเป็นคุณสมเกียรติเลียงประสิทธิ์อันนี้พ่อสสเลยนะ
ครับ
คุณเตสิทธิ์ชูแก้วอันนี้สวสมศักดิ์จันแก้วสวโอ้โห
ครับ ครับ ใช่ครับ
นี่แตกหักกันสุดแล้วใช่ไหม
อ่าแตกหักละ เพียงแต่ตอนนี้อยู่ในกระบวนท่าพันตู รอดูผลลัพธ์ แต่ถามว่าแตกหักไหม แตกหักแล้วไง ถ้าเป็นสงครามเนี่ย เหมือนประกาศสงครามกันแล้ว แต่รอผล ของสงครามว่ามันจะจบลงยังไง
ระหว่างครูใหญ่กับนายใหญ่
อ่าใช่ เพราะสถานการณ์เนี้ย พอมันเกิดการพันตูตรงเนี้ย แล้วบอกว่าจัดการหัวสว แต่ปรากฏว่าฝ่ายครูใหญ่และพรรคสีน้ำเงินมอง เฮ้ย แต่ปลายทางมันไม่ได้จบที่สวนะ มันมาจบที่จัดการพรรคเรานะ ให้ไปสู่ยุบพรรคเลยนะ อ่ะ แล้วมีมือดีได้ มายื่นกรณีนี้ด้วยแล้วนะ ที่จะเตรียมจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญยุบ พรรคภูมิใจไทย เพราะ เข้าไป พูดง่ายๆสนับสนุนให้เกิดการหัว และมีการรับประโยชน์ เกี่ยวข้องกับทางการเงินด้วยต่างๆ ไปตรงนั้นแล้วนะ
เอ้าแต่ตอนแรกเนี่ยตอนแรกเอาเอาถอยหลังไปนะครับสวเนี่ยว่ากันว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนเป็นสีน้ำเงิน
อ่า ใช่ครับ ครับ ครับถูกต้องอ่า ถูก
เพราะฉะนั้นการการคัดเลือกองค์กรอิสระการอะไรก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดเขาก็ไปบวกอีกแค่ไม่กี่คนก็ได้แล้ว
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ อ่าได้ครับ
แดงเองก็ดูเหมือนจะปณีประนอมไม่ใช่เหรอ
คือเดิมทีเริ่มแรกเลย แดงก็อยากได้สว แต่มือไม่ถึง ดำเนินกลยุทธ์ไม่ถึง
คือมันหัวทุกสีนะคุณผู้ชมพูดตรงๆ
อ่า น้ำเงินเลยกินรวบมา พอชนะมาแดงก็บอกงั้นขอแบ่งหน่อย เพราะทุกคนรู้นี่
ไอ้ส้มก็หัวไอ้แดงก็หัวเออ
ว่า อิทธิฤทธิ์ของสวเนี่ยมันอยู่ที่การคัดเลือก องค์กรอิสระ
อ่า
อ่าแดงก็บอกก็ต้องขอเอี่ยวหน่อย เอาละในเมื่อตัวเองสู้ไม่ได้แต่ไปขอแบ่ง พอขอแบ่งแล้วเดี๋ยวก็จะมาดูแลให้แบบที่น้ำเงินดูแลนี่แหละ แต่ปรากฏว่าความเป็นเอกภาพของสวสีน้ำเงินเนี่ยไม่แตกแถวเลย
อือฮะ
พอไม่ยอมมาอ้าว แดงก็บอกอย่างนั้นต้องมีมาตรการ
ไม่มาไม่ว่า
อ่า
เป็นก้อนใหญ่กว่าเดิมก็ด้วยเออ
ถูกต้องเออเพราะว่าตัวเองก็หวาดเสียวไง
ฮะฮะ
จากองค์กรอิสระที่อาจจะมาดำเนินการของตัวเอง ก็เอ้ยไม่ก็เลยต้องประกาศทางสงครามก็นึกว่าเอาละ เอาแค่เพื่อจะต้องให้เกิดการขอแบ่ง
อืม
แต่ไปไปมามาเนี่ยมันลามปามไง
ซัดกันหนัก
เออพอลามปามปั๊บสีน้ำเงินบอกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วเว้ย เล่นลามจะมาจบเอาที่ ยุบพรรคฝ่ายน้ำเงินเลย
ทำไมเราถึงพูดอย่างนั้นทำไมเสแมวถึงคิดงั้นเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่เขาชี้ไปน่ะเหรอที่มีทั้งรัฐมนตรีมีทั้งอดีตรัฐมนตรีอันนี้คือจะจิ้มเข้าไปที่พรรค
ครับ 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 เขากำลังจะขยายผลไปแต่แต่ว่าเปิดมาก่อนเพราะจริงๆเนี่ยในข่าวสารข่าวกองต่างเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเหมือนมี เจ็ดแปด ตัวละครแล้วที่เกี่ยวข้องไประดับสูงของพรรคภูมิใจไทยแล้วเพียงแต่ว่าทางเนี้ย ไอ้ฝ่ายดำเนินการ ดี เอส ไอ เนี่ยใช้วิธีค่อยๆขยับออกมา
หมายถึง
ข้อมูลค่อยๆขยับออกมา
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยอย่างนี้
อ่าอ่าค่อยๆปล่อยใช่
ให้ตายไปเรื่อยๆ
เออนั่นล่ะแต่ทางฝ่ายนู้นรู้ละถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยว มาเปิดจนถึงหัวจนได้
เอาถ้าเรามองเป็นสงครามนะอ่ะฝั่งของทักษิณชินวัตรขณะนี้เหมือนปลา
ครับ ใช่ครับ ครับ
กำลังถูกอวนล้อมตีเข้าไปเรื่อยๆให้เหลือช่องออกช่องเดียว
อ่าใช่ถูกต้องอ่าถูกใช่ อ่าบีบบังคับใช่ถูกต้อง
อ่ะไม่รู้จะช่องทางธรรมชาติหรือเปล่าเราไม่รู้
ใช่อ่านั่นแหละครับใช่
แต่ในขณะเดียวกันปลาตัวนี้ก็ใช้หอกดาบแทงออกมาข้างนอกเหรอ
เออเขาเรียกว่า มันเหมือนคนจะจนตรอกมันต้องดิ้นสู้สุดฤทธิ์
คนบอกว่าเหมือนเขาสู้เขาคิดว่าเขาจะชนะด้วยซ้ำ
ก็นี่แหละแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราถึงบอกอ่ะมันเป็นความโชคร้ายของทางปีกพรรคสีแดงจริงนะ คล้ายๆมันเหมือนมีกรรมบังตาอะไรขึ้นมาเนี่ย ทำให้เห็นผิดเป็นชอบและมอง โจทย์ไม่ขาดตีโจทย์ไม่แตก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณไม่มีชนะเลยและจริงๆกระบวนการตอนนี้นะที่มันเป็นข่าวโครมโครมโครมเนี่ย ถ้าลึกเข้าไปในกระบวนการของมันที่จะจัดการเรื่องหัวเนี่ยนะ มันแค่เพิ่งเริ่มต้นขั้นหนึ่งเองนะ แต่มันมีการโหมโรงข่าวออกมา เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องกกตที่เนี่ยเชิญมาจากคนรับข้อหาไต่สวนแล้วถึงจะได้ข้อยุติว่าเอ้ยมีมูลไหมแล้วก็ถึงจะไปต่อขั้นสองขั้นสามนี่เพิ่งขั้นหนึ่งนะ ซึ่งอย่างเร็วสุดเนี่ยท่านอดีต กกตสมชัยยังบอกเลย เร็วจริงๆเนี่ย โอ้โห ใช้เวลากว่าจะว่ากกตจะชี้นะว่ามีมูลไม่มีมูลเพื่อจะลงโทษกันเนี่ย ต่อไปเนี่ย ประมาณแปดเดือนถึงหนึ่งปี
คือข้ามไปปีหกเก้า
เออ
และและ
เออ
ผมถามงี้
แต่ว่าโอ้โหข่าวมันเหมือนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเดือนหน้าหรืออะไรเนี่ยมันจะ
เออเดือนหน้ามึงหลุดกันหมดแน่นอนเลย
เออจะหลุดกันหมดแล้วเออนะ
<laughs> เดือน
แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ใน
เดือนหน้ามึงหลุดแน่นอนเลย
ไอกระบวนการเหล่านี้เคยมีประสบการณ์เหล่านี้อยู่ก็รู้ไม่ใช่มันเพิ่งเริ่มต้น
และผมถามนะครับ
ใช่ครับ
ในร้อยสามสิบแปดร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบคนนั่นน่ะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าจะผิดทั้งหมดด้วย
อ่ะนี่ไงเพราะอันเนี้ยต้องรายบุคคลเลยนะใช้เหมาเข่งไม่ได้ ต้องไต่สวนชัดและมีช่องทางสืบสภาพเรื่อง การเงินคือถ้าหวยถ้าหัวหรือมีโพยไม่ได้ผิด
ฮะ
แต่ถ้ามีเรื่องกับฟอกเงินหมายความว่า มีการแลกรับผลประโยชน์นะครับรับผลประโยชน์จะเป็นเงินหรือเป็นอะไรทรัพย์สินมีค่าเนี่ยอันนั้นแหละถึงจะเท่าข่ายว่าผิด
รับเงิน คุณผู้ชมฟังดีๆนะตรงเนี้ย
แต่หัวหรือโพยเนี่ยไม่ผิดนะเพราะว่ากติกาเขาถึงบอกไงปัญหาจริงมันมาจากกติกาของไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้
อ่า อ่า
มันไปเปิดช่องให้กระทำได้เพียงแต่อย่ามาพิสูจน์ทราบไปเห็นว่าเฮ้ยมีต่างตอบแทนเป็นสินทรัพย์หรือเป็นเงินทองนะถ้าเป็นตรงเนี้ยผิด
ฮะ ตรงนี้น่าคิดนะครับสมมุติว่าเสแมวกับผมลงในสวรอบที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ต่างคนต่างจดเบอร์ไว้ยี่สิบเบอร์เพราะเราจำไม่ได้เราบอกว่าเราจำไม่ได้
เออ ใช่ใช่ถูกต้องแต่จะไปจำได้ยังไงตั้งโอ้โหยี่สิบคน
แต่เบอร์ที่ผมจดกับเบอร์เสแมวจดดันตรงกันเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าผมกับเสแมวจะผิดนะ
ครับ ใช่ ถ้าไม่พิสูจน์ทราบมาว่ามีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยว ไม่มีทางแล้วเอาผิดไม่ได้
ถ้าทางนี้
ต่อจะให้ตรงกันก็เอาผิดไม่ได้
พลโทพลดอนไม่มีเส้นเงินไปแตะเลย
เออนั่นแหละครับรอด
รอด บอลเทพมีเส้นเงินแตะอันนี้
อาจจะมีปัญหาว่ากันอีกทีหนึ่งถูกต้องใช่
ไปว่ากันอีกที ต้องต้องแยกกันก่อน
อ่าต้องแยกให้ออก
ทีนี้ถ้าอาการฝั่งหัวสว
ครับ
เทียบกับอาการฝั่งคุณทักษิณนี่คนละเรื่องเลยใช่ไหม
ครับ คนละเรื่องเลยเพราะขั้นตอนทางฝ่ายที่เขาจะจัดการเนี่ยมันเร็วกว่าไงก็นี่ไงเหมือนท่านทวี รัฐมนตรียุติธรรมไปคนกับ ดี เอส ไอ จริงไหม
อ่า
สวเข้าชื่อจริงๆเนี่ยแค่ยี่สิบคนเขาก็จัดการได้เขาเข้าเก้าสิบคนผ่านประธานสวคือคือของเขา ไปศาลรัฐธรรมนูญ
สิบห้าวันเองด้วยนะ
ตุ้ม ออกมาเรียบร้อยเลย
เอ
เห็นไหมพอเรียบร้อยปั๊บ
อ
ดี เอส ไอ ก็ยังมีอำนาจหน้าที่ต้องทำอ่ะแต่โดยธรรมชาติ และธรรมเนียมปฏิบัติพอผู้บัญชาโดนเนี่ยเฮ้ย หันซ้ายแลขวาแม้กระทั่งตอนนี้ต้องไปหารัฐมนตรีที่มาสั่งการปฏิบัติราชการแทนจริงไหมเดิมทีคนอาจจะคิดว่าท่านภูมิธรรมสุดท้ายต้องออกมาเป็นอาจารย์ชูศักดิ์นะเพราะท่านภูมิธรรมเกิดเสียวแล้วนะเพราะท่านทวีเนี่ยเดินกับท่านภูมิธรรมเดิมทีถูกร้องไปพร้อมกันพอพร้อมกันท่านทวีถูกร้องข้อมูลเพิ่มพอถูกร้องข้อมูลเพิ่มน็อกเลยโดนน็อก
เออจริงๆ ฮะ
และตอนนี้สวมีเอาข้อมูลไปเพิ่มท่านภูมิธรรมอีกคนนะ
ก็แกอยู่ด้วยกันนะ
อาจารย์ภูมิธรรมก็เลยส่งมาอาจารย์ชูศักดิ์ใช่ไหมท่านอาจารย์ชูศักดิ์ก็พี่ก็เชื่อ ไอ้กรณีที่จะโดดเหมือนกระต่ายอะนะ เปลี่ยนเป็นเอาแบบเต่าอะ คือคดียังไปแต่ความรวดเร็วเนี่ยแทนที่จะ แบบกระต่ายกระโดดอะกระต่ายกระเต่าอะแข่งขันกัน
อ๋อเข้าใจ
เปลี่ยนเลยรับรองได้ ดี เอส ไอ บอกว่าที่เป็นกระต่ายเนี่ยนะเปลี่ยนลีลาเป็นเต่าเลย
เพราะว่าวันนี้เมื่อวานเนี่ยสวก็ร้องไปที่อธิบดีด้วยนี่
อ่า ใช่
ไม่ให้ไม่ให้ยุ่งด้วยนี่ อ๋อหมายความว่า ต่อให้นายกซึ่งวันนี้มอบหมายให้คุณชูศักดิ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกมือกฎหมายเนี่ยไปดูไปดูดีเอสไอแทน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเออนั่นแหละครับ เออนั่นแหละครับอ่าถูกต้อง
พลโทภราดรบอกคุณชูศักดิ์ก็คงจะลด speed ลง
อ่าลด speed ลงและขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ฝ่ายข้าราชการประจำเนี่ยมันจะลด speed ตัวมันเองด้วย
เพราะว่ามันก็กลัวสวร้อง
หวาดเสียวเออแล้วก็จะเหตุผลไม่มีอะไรมากเพื่อความรอบคอบ <laughs> เพื่อความรอบคอบ
เอาล่ะ ขานี้เขาลด speed
อ่านั่นแหละครับ
แต่ขาแพทยสภาขาศาลศาลฎีกานักการเมืองเขาไม่ได้ลด
โอ้
speed ตามเขานัดเรียบร้อยหมดแล้ว
ไม่ได้ลดเลย เนี่ยไอ้สิ่งบอกเหตุกับฉากทัศน์ที่เราไล่มาไง มันมีแนวโน้มว่าเฮ้ยวันที่สิบสามเนี่ย อาการน่าเป็นห่วง จริงไหมเพราะว่า ศาลเนี่ยท่านต้องหยิบยกมาเหตุผลอาการน่าเป็นห่วงเนี่ยที่จริงไม่มีอะไรลึกซึ้งนะถ้าเราวิเคราะห์ประเมิน คือศาลเนี่ยจะต้องหาคำตอบสองคำตอบ คือหนึ่งเรื่องข้อเท็จจริง ป่วยทิพย์ไม่ป่วยทิพย์ป่วยวิกฤตป่วยจำเป็นต้องย้ายข้ามโรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรไม่โรคต่างๆศาลได้คำตอบไปเรียบร้อยแล้วจริงไหมจากแพทยสภาแล้วเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่มีใครไปปฏิเสธอะไรได้ด้วย
จริงครับ ฮะ
ช่วยศาลไปแล้ว เรื่องนี้ศาลบอกไม่ต้องไต่สวน เอาคำวินิจฉัยของแพทยสภาหนึ่งใบมา
ได้ข่าวว่าเมื่อวานนี้ขอไปที่แพทยสภา
อ่า ศาลได้ข้อตกลงได้เลยศาลก็กลับมาทางข้อกฎหมายก็เพื่อจะมาดูว่าสภาพบังคับของหมายจำคุกเนี่ย
อ่า ฮะ
มันเกิดสภาพบังคับไหม
อ่า
แต่สิ่งที่เราต้องน่าพิจารณานะเพราะถ้าตัวแบบแบบท่านทักษิณใช้เนี่ยแล้วทำให้หมายที่ จำคุกเนี่ยมันมีสภาพบังคับแบบเฮ้ยไปนอนโรงพยาบาลได้สบายครบหนึ่งร้อยแปดสิบวัน อันเนี้ย มันจะเป็นตัวอย่างเลยนะ คนจะเอามาใช้ไง เฮ้ยไม่ต้องไปกังวลเรื่องหมายขังหมายจำคุกเว้ย
อืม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 อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่ะ ก็มาหาราชทัณฑ์นะ
อ่าอ่า
อ่ะก็ไม่ติดไง
อ่า
ถ้าคุณบอกเป็นบริหารโทษแล้วเอ้ยศาลไม่เกี่ยวแล้ว เฮ้ย แต่ตอนนี้ไอ้ตัวแบบนี้เนี่ยอย่าลืมถ้ามันเกิดขึ้นมันไม่ได้ใช้เฉพาะที่ศาลฎีกานักการเมืองนะ มันจะกลายถูกเอาไปใช้ที่ศาลยุติธรรมอื่นๆด้วย
เละครับ <laughs> เละสิครับ
เขาก็บอกเละเลยเอ้ยอย่างนี้ <laughs> ไอ้หมายขังกับหมายจำคุกเนี่ย
คำตัดสินศาลไม่มีค่าเลย
เออคุณบอกไม่ต้องไปสนใจ
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปป่วยร่วมกัน <laughs> อ่า
เดี๋ยวนะเอานะเพราะฉะนั้น
นั่นไง ตรงเนี้ยพี่ถึงบอกว่าผลกระทบเนี่ยมันไปกระทบภาพความยุติธรรมองค์รวม ตรงนี้ไง มันเลยคือปัญหาแล้วต้นทานของเรื่องนี้นะต้นกลับไปดูนะ มันก็เกิดเพราะเรื่องไอ้ว่าถูกมองว่ามันไม่ยุติธรรมอภิสิทธิชนไงมันถึงเกิดต้นทานของเรื่องมาจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนไง
กสม
เป็นผู้ร้องไปที่ปปชไง
อืมอืมอืม ฮะ
แล้วก็อีกขาหนึ่งร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน มาที่ศาลปกครองอีกนะเพื่อจะบอกว่าไอ้คำสั่งที่ของราชทัณฑ์ส่งตัวไป
อ่า
ลงมาตำรวจเนี่ยไม่ชอบเห็นไหมแต่มันคือประเด็นความไม่ยุติธรรม
ครับ ถ้าตามนี้นะอ่ะ
อ่า
แดงกับน้ำเงินที่สู้กันหนักเลยนะเมื่อวานนี้ที่เอาสิบตัวจี๊ดอะนะถ้าเป็นครูใหญ่ตอนนี้ถ้าเสแมวเป็นครูใหญ่
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
กัดเลือดอีกอดทนไว้หน่อยสิบสามมิถุนา
โอ้นิดเดียวเลยเอออดทนแบบสบายมากเลย
<laughs> อีกนิดเดียว ครูใหญ่บอกอืม
นี่ไงแล้วเราถึงบอกเนี่ยแต้มต่อเนี่ยมันเป็นของสีน้ำเงินหมดเพราะอะไร เพราะพอเปิดวิสามัญพิจารณางบประมาณปีหกเก้า ปรากฏว่าสีน้ำเงินฉวยโอกาสการเปิดวิสามัญ เอาเรื่องการที่จะรับรองคณะกรรมการองค์กรอิสระคือปปชสามคนเข้ามาซะเลย แล้วก็ตั้งกรรมาธิการตรวจสอบประวัติศาลรัฐธรรมนูญอีกสองคน
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
จัดการซะเลย
ยอมไหม
อ่าแล้วก็ตรวจสอบประวัติกกตใหม่อีกหนึ่งคนซะเลย
ยอมไหม
อย่าลืมนะไอ้เรื่องเหล่านี้ที่ต่อสู้อ่ะสุดท้ายไปจบที่คณะกรรมการกกตนะไปจบที่ปปชนะแล้วมันถึงจะไปศาล
เออ เออเออ
ฎีกานักการเมืองหรือศาลฎีกาต่างๆนะอ้าว พอเปิดตรงนี้สีน้ำเงินเร่งสปีดเลย
เข้าใจละ
อืม
เอาละนะคุณผู้ชมบอลจะเห็นภาพนะ
ครับ <laughs> พอจะเห็นภาพอืม
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปอยู่ดีกินดีนะครับอยู่ดีกินดีวันนี้ปัญหาตาพร่าตามัวตาล้าตาแห้งไม่ใช่เกิดแต่คนสูงอายุเท่านั้นคนวัยทำงานก็เป็นเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมี Fish Oil Plus อาหารเสริมเป็นตัวช่วยคุณทรายกับคุณแคทจะมาแนะนำอยู่ดีกินดีแต่บอกไว้ก่อน
ครับ
พอพูดแบบนี้สีน้ำเงินเป็นต่อเยอะแยะเลยถึงได้มีคนออกมาพูดแล้วไง
ครับ ครับ ครับ
ธิดาถาวรเศรษฐ์คุณนกแสกขอโทษเขาเรียกกันงี้
ครับ ครับ <laughs>
คุณจตุพรพรหมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับอืม
ทักษิณติดคุกเถอะ
อ่า
อย่าใช้อภิสิทธิ์ชนอีกเลยเอาจริงเท็จอย่างไรเดี๋ยวกลับมานะครับกลับเข้ามาช่วงที่สามคำถามที่ค้างเอาไว้
ใช่ครับ
ใครๆก็ไม่รักผม
ครับ
ขนาดคุณธิดายังส่ายหน้าเลยออกมาบอกเลยคุณทักษิณคุณควรจะต้องยอมรับในคำตัดสินอันนี้ย่อๆเลย
ครับ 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 ใช่ครับ
และติดคุก
ใช่ครับ
คนเสื้อแดงยังติดคุกคุณห้ามใช้อภิสิทธิ์อีกแล้ว
ครับ
นี่มันแปลว่าอะไรเสียไหม
ก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่จริงสังคมไทยมาตกผลึกตรงกันเลยนะ ปรากฏว่ามูลฐานมูลเหตุของปัญหาเนี่ย ที่ประเทศเนี่ยมันต้องเสียโอกาสเนี่ย กลายเป็นว่ามาตกอยู่ที่ผู้นำจิตวิญญาณเลยนะ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ที่เราเจอวิกฤตการณ์ตรงนี้ กลายเป็นว่าคุณเป็นต้นเหตุ ถ้าคุณเสียสละซะเพราะว่าคุณเป็นอภิสิทธิชนไง ไม่ยอมเข้าคุกไอ้ชั้นสิบสี่นั่นแหละ มันเป็นมูลเหตุ ของทำให้เรื่องมันลุกลามเพราะขีดความสามารถของคุณที่บอกว่า ตกลงกับรัฐพันลึกผู้กำกับการแสดงจัดการพรรคส้มแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ไม่ได้สักเรื่องเลยนะครับแถมงอกเกิดปัญหาเรื่องความมั่นคงก็มาอีกต่างหาก
อืม
ต่างประเทศอีกต่างหาก แต่ปรากฏว่าที่มันสาหัสไงคือภาพชั้นสิบสี่ ที่คุณมาทำลาย ภาพของกระบวนการยุติธรรม กับกระบวนการยุติธรรมของบ้านเมืองเฮ้ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ไปแล้ว ฉะนั้นเฮ้ย ช่วยออกไปจากเส้นทางในการแก้ไขปัญหาของบ้านเมือง
คือแต่ก่อนเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าคุกไม่ได้มีไว้ขังคนรวยแต่เราก็จะพูดกันไป
ใช่ครับ อ่าแล้วก็พูดกันก็อ่ะ
เราเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆคนรวยมันก็เข้าคุกได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละใช่
แต่กลับกลายเป็นว่าพอมีกรณีทักษิณนี่
นั่นแหละ
หนักเลย
หนักเลย มันหนักจนหมายความว่าถ้าเราคนที่อยู่ในวงการที่แบบใกล้ชิดกับพวกตุลาการ เราจะได้ยินเสียงแบบเสียงกระหึ่ม เฮ้ยถ้าถ้าถ้าประเทศมันถึงไปขั้นแบบนี้พี่ถึงบอกไง มันกลายเป็นว่า กลายเป็นเหตุปัจจัยเนี่ยที่จะพาประเทศไปสู่รัฐล้มเหลวอะ
กลับมาอีกครั้งคำนี้ เริ่มกระหึ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับคุณผู้ชม
Fail state เลยนะ เพราะว่า เหตุปัจจัยที่พี่บอกถ้าสภาวิชาชีพ นะครับขบวนการยุติธรรมซึ่งแน่นอนรวมแต่ตำรวจอัยการศาลและอื่นๆแล้วตบท้ายด้วยองค์กรอิสระนะ ไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงนะเป็นธรรมยุติธรรมทันเวลานะ ประเทศเนี่ยตอนนี้ มันจะเข้าสู่รัฐล้มเหลวเลย พอรัฐล้มเหลวก็หมายความว่า ง่ายๆคือสภาพบังคับทางกฎหมายเนี่ย มันบังคับใช้ไม่ได้ พอบังคับใช้ไม่ได้สังคมมันก็ไร้ระเบียบสิ
อืม
ไม่มีใครเกรงใจใครกันแล้ว
ฮะ
ถ้าเป็นแบบในสหรัฐก็กลับไปเป็นยุคคาวบอยอ่ะ ก็พกอาวุธกันเลย
แต่ถ้าเรามองกระบวนการยุติธรรมณวันนี้
อ่า ครับ ใช่ครับ
ท่านก็พยายามที่จะคงไว้นะอ่ะอย่างเช่นคดีสตงเห็นไหมมหาเศรษฐียังเอาเข้าคุกเลย
กรณีที่พี่เห็นนะ เราเกิดโชคดีขึ้นมาตอนแรกเราหวาดเสียวอยู่ไง เฮ้ยแต่พอเรามาเห็นสภาวิชาชีพคือแพทยสภาไง เออเว้ย ทำหน้าที่ อ้าวแล้วพอมาศาลฎีกานักการเมืองส่อแววว่าเออเห็นไหมเริ่มปรากฏ ความปรากฏต่อศาลและมีการดำเนินการ
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดเรากลับมาเทียบคดีตึกสตงล้มอ่ะ ตรงเนี้ยก็จะเกี่ยวข้องสภาวิชาชีพอีกนะ
อ่า
คือวิศวะ
วิศวะ
อ่าซึ่งเราดูว่าเอ๊ะใช้ได้นะ
ฮะ
อ่าและกระบวนทางการกฎหมายก็เดิน อันเนี้ยมันก็เลยทำให้เรายังพอ มีหวังได้
เรายังมีเสาหลัก
อ่าเรายังมีเสาหลักนะครับแล้วก็ถ้าจบด้วยองค์กรอิสระเนี่ยซึ่งกำลังดูต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะคดีสวอะไรนะและอื่นๆต่างๆเนี่ยก็จะต้องดูกันต่อไปแต่อย่างน้อยเนี่ยเรายกตัวอย่างสองเหตุการณ์เนี่ยเอ้ยยังมีเสาหลักที่ยัง ยังไม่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 ล้มลงใช่ครับ
แต่ทีนี้ปัญหาของผมมีเหมือนกัน
ครับ
นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
คุณทักษิณก็พูดมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีแม้กระทั่งคุณธิดาเนี่ยที่บอกคุณทักษิณติด
อ่า
แต่ก่อนเขาจะบอกว่าคุณทักษิณถูกกระทำถูกกลั่นแกล้ง
ใช่ ใช่ครับ
จนวันนี้เขาก็ยังคิดว่าเขาถูกกลั่นแกล้งอยู่สิเสแมว
ใช่ครับ ครับ
แล้วมันจะสงบเหรอในเมื่อฝั่งหนึ่งเขาบอกเขาถูกกลั่นแกล้ง
คือเขาจะถูกกลั่นแกล้งเนี่ยแต่มันย้อนแย้งตัวมันเอง ตอนที่เขาได้รับพระราชทานอภัยโทษ คำให้การเขาบอกว่า เขายอมรับ
ยอมรับ
ในกระบวนการยุติธรรม
ยอมรับพฤติกรรมอืม
แล้วก็ยอมรับผิด นะครับแล้วก็สำนึกในการกระทำผิด ก็ถึงมาขอพระราชทานอภัยโทษอ้าว
อ๋อแล้วตอนนี้จะมาพูดกลั่นแกล้งได้ไงก็คุณเป็นคนยอมรับเองอ๋อ
เออ ถ้าคุณแข็งแรงคุณยืนกรานก็จบ
อ่า
อ้าวผมก็พร้อมเดินเข้าคุกอ่ะ คือก็ขอพระราชทานโทษแต่บอกว่าผมไม่ได้ผิดนะ
ฮะ
แต่ผม ยอมเดิน เข้าสู่เรือนจำเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองแล้วก็ว่าไป
อืม อ่าอันนั้นคือจะเป็นอีกรูปลักษณ์หนึ่งเลยคือคุณจะเป็นฮีโร่ประชาอะไรของคุณว่าไป
อ่า อ่าถูกต้อง แต่พอตรงนี้คุณจะไปให้เหตุผลอะไรก็ตามเนี่ย มันมันถูกคำให้การของคุณ แล้วมันอยู่ในพระบรมราชโองการไปเลยนะ
มันเป็นเอกสารหลักฐานจริงๆ
เออมันเป็นเอกสารหลักฐานจริงๆอันเนี้ย
อ่า
มันเป็นความยากลำบากคุณจะพูดยังไงเนี่ย มันไม่ได้ละมันย้อนแย้งตัวมันเอง
ทีนี้พอคำเรียกร้องทั้งจากอดีตคนเคยรักธิดาถาวรเศรษฐ์
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
อดีตคนเคยรัก
ใช่ครับ
จตุพรพรหมพันธ์อดีตคนไม่เคยรักกันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเออ
คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี้ยต้องติดคุกคุณต้องติดคุกคุณต้องติดคุก
ครับ ใช่ครับ เพราะตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์ที่พี่น้องเสื้อแดงเสียสละต่อสู้ ให้กับท่านทักษิณไง ปรากฏว่าไอ้พวกต่อสู้ทั้งหลายเนี่ยอาการหนักเลยทั้งติดคุกทั้งล้มเหลวทั้งล้มละลายทั้งครอบครัวแตกแยกทั้งเสียชีวิตในคุกนอกคุกอะไรเต็มไปหมด เอาละไอ้ตรงนั้นเสร็จแล้วคุณก็เคยให้สัญญากลับมาจะช่วยคลี่คลายเยียวยาก็ไม่เกิดขึ้นไอ้กฎหมายที่ว่าจะจัดการผู้ที่ก่อเหตุอะไรต่างๆก็ถูกถอนออกทันทีที่คุณออกจากโรงพยาบาล คือเข้าใจไหมคือมันเลยกลายเป็นสิ่งที่แบบ ไม่เหลือเครดิตของความน่าเชื่อถือกับ เขาเรียกพวกพวกร่วมสู้รบกันมา
คือตอนนี้นิ้วทุกนิ้วอ่ะชี้ไปที่คุณเลยว่าคุณเป็นต้นเหตุ
อ่า ใช่ครับ ถูกต้อง
ถูกไหม
ใช่ คือ ปัญหาคือคุณไม่มีมิตรร่วมรบเลย
เออไม่เหลือเลย
แล้วพอคุณมาบริหารจัดการอะไรในยุคนี้ เหมือนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยกลายเป็นว่าคุณทำงานลักษณะถ้าเป็นทางราชการทางทหารเนี่ยมันเหมือนผู้บัญชากับผู้ใต้บัญชา มันไม่มีไม่มีความผูกพันของผู้ร่วมงาน มันเกิดว่าเฮ้ยโอนายหรือลูกน้อง ทหารเนี่ยมันมีสองหมวดอยู่แล้วผู้บัญชาผู้ใต้บัญชาแต่มันเข้าสนามรบมันเป็นมิตรร่วมรบ ปูดขึ้นมานะ
อ่ะกอดคอกันน่ะอ่า
มันเป็นผู้บัญชาอ่าเป็นผู้ใต้บัญชาแต่มันเป็นมิตรร่วมรบแล้วก็จะรู้หน้าที่ว่าเฮ้ยของเองอะไรเฮ้ยของนายอะไรปั๊บ
ฮะ อืมอืมอืม
มันก็ถึงจะต่อสู้อริราชศัตรูได้
อ่า
แต่ไอ้ตอนตรงเนี้ยของท่านเนี่ย มันไม่มีมิตรร่วมรบเลย มันเลยเจอปัญหาที่เอ๊ะมัน บางเรื่องมันไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่มันก็เป็นเพราะแสดงว่า มันมีปัญหาในการบริหารจัดการบริหารราชการแผ่นดิน
เพราะฉะนั้นสรุปสุดท้าย
ครับ
หนังเรื่องนี้ที่เราดูกันทุกวันเนี่ยพล็อตเรื่องเดิมแต่เปลี่ยนโอ้โหปั๊บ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 
ครับ ครับ ครับ
จบที่สิบสามมิถุนา
ใช่ วันที่สิบสามมิถุนายนจะเป็นตัวบอกเลยว่า ฉากทัศน์จะเดินต่อไปยังไงแต่ฉากทัศน์ที่จะเดินไปข้างหน้านั้นเนี่ยผู้นำจิตวิญญาณจะ ไม่ได้เข้ามาเดินดูใน ฉากทัศน์ในอนาคตนั้นแล้ว
นี่ฟันธงนะครับ
ครับ
หลังสิบสามมิถุนา <laughs> เราอาจจะไม่เห็นใครในแวดวงการเมืองอีกเลยจริงๆก็ได้อ๋อเอาละครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากท่านพลโทภราดรแล้วกลับมาเจอกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับทาง
ครับ ครับ ด้วยความยินดีครับ
เจ เค เอ็น Top News สิบแปด กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและพลโทภราดรลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาลหนึ่งกล่องนี้คุณผู้ชมมีสามสิบซองราคาปกตินะครับ สามพัน บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทหรือเฉลี่ยแล้วตกซองละสามสิบ บาทนิดๆเท่านั้นสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้า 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 ครับ